โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์มหาอำนาจลูกหนังขาสั้นรุ่นเด็ก สุดยอดนักปั้นย่านคลองเตย ก่อนที่ฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2023 จะระเบิดความมันสนามแรกที่จังหวัดพิจิตรระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 เมษายนนี้ ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร วันนี้ฟุตบอล108 จะพาไปรู้จักกับหนึ่งยอดทีมมหาอำนาจลูกหนังขาสั้นในรุ่นเด็ก โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ดีกรีแชมป์รุ่น 9 ปี รายการแชมป์ชนแชมป์ที่จังหวัดเชียงรายในปีที่ผ่านมา ความน่าสนใจของโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นอกจากเรื่องของการศึกษาที่โดดเด่น จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่ ยังอยู่กันแบบพี่น้องอย่างอบอุ่น ส่วนเรื่องของกีฬาฟุตบอล ปัจจุบันโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์นำโดยโค้ชใหญ่ณรงค์ทั่งเลืองทำได้ไม่เป็นสองรองใครในประเทศไทย โดยเฉพาะรุ่นเล็ก เรียกได้ว่าท้าดวลทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ 2023 จะระเบิดความมันสนามแรกที่จังหวัดพิจิตร โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ส่งรุ่นอายุไม่เกิน 11 และ 12 ปีเข้าร่วมการแข่งขัน และหวังว่าจะได้แชมป์สักหนึ่งรุ่น แน่นอนว่าความสำเร็จของพระหฤทัยคอนแวนต์ต้องโฟกัสไปที่โค้ชใหญ่ณรงค์ทั่งเลือง ยืนยันว่าด้วยประสบการณ์ที่คลุกคลีกับฟุตบอลเด็กมาอย่างยาวนาน เด็กรุ่นนี้จำเป็นต้องมี basic ทักษะที่แน่นเสียก่อน ดังนั้นการฝึกซ้อมแรก ๆ จะเน้นทักษะแบบฟุตซอลเพื่อให้เกิดความ smooth และไปกับลูกบอลอย่างเป็นธรรมชาติ จังหวะเดียวๆ 1 1 1 2 และ 1 3 ต้องสามารถเอาชนะเอาตัวรอดจากการบีบ pressing ให้ได้ อีกด้านหนึ่งเด็กๆทุกคนต้องเข้ามาสู่ทีม ต้องเข้าใจวิธีการเล่น และทีมโชคดีที่ทุกคนมีพื้นฐานที่ดี รวมถึงมีหัวจิตหัวใจเป็นเลือดนักสู้ โดนยิงก่อนไม่เคยยอมแพ้ ฮึดกลับมายิงคืน จนกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของทีมพระหฤทัยคอนแวนต์ไปแล้ว นี่คือโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ที่เคยปั้นนักเตะดาวดังผ่านเวทีฟุตบอลไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพอย่างมากมาย อาทิน้องเต็นธนกรแซ่ลอย เด็กมหัศจรรย์สไตล์การเล่น และรูปร่างคล้ายๆเจชนาธิปสรงกระสินธ์ น้องม้ากฤษดาใต้ชมพู ไอหมูบินตีนระเบิดแห่งค่ายพระหฤทัย มีจุดเด่นที่วิ่งสู้ฟัด กัดไม่ปล่อยถอยไม่เป็น ด้วยคุณภาพของเด็กๆที่หลุดจากเบ้าหลอมของที่นี่ หลายคนถูกจีบไปอยู่ทีมอื่น ซึ่งแน่นอนว่าโค้ชใหญ่ณรงค์ทั่งเลือง ก็ยอมรับว่าอยู่ที่ใจนักเตะ บางคนก็ไป หรือบางคนไปแล้วไม่สุขใจเหมือนกับที่เดิม ก็พร้อมอ้าแขนรับด้วยความเมตตา ติดตามดูว่าโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์จะสมหวังในรายการ Thailand Championship สนามแรกที่จังหวัดพิจิตรในวันที่ 20 ถึง 23 เมษายนนี้ได้หรือไม่ ตามเชียร์กันครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆ ก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับฟุตบอล108 นะครับ